วันนี้จะมาทำคลิป เผยแพร่ความรู้หรือว่าเผื่อแผ่นะครับ iPhone 6s มีการถอดน็อตจ้ำฝาแล้วมันขาดไป2ตัวแต่เครื่องมันเปิดติดอยู่
ไม่เหม็น
แต่ว่าถ้าเสียบแบตตรงๆ มันจะเปิดไม่ติดมันจะช็อต เพราะที่ขั้วแบตมันมีเซ็นเซอร์อยู่ ก็เลยต้องต่อตรงจ้ำตรงจากแบตสายต่อสายบวกต่อบวกลบต่อลบ ตัดเซ็นเซอร์ออก ดูกันว่าเครื่องจะเปิดติดหรือเปล่า ความรู้เล็กๆน้อยๆจากช่างบ้านนอก แต่บางคนเขาเก่งกว่าผมเยอะแยะนะครับ มาดูกันครับว่าเครื่องจะเปิดติดหรือเปล่า เปิดติดนะครับ เครื่องเริ่มบูต เครื่องเปิดติดแล้วครับ
มันไม่เดี๋ยวมันก็
ติดปกติ แบตชาร์จเข้าปกติ ดูกันครับว่าเป็น 6S
อืม อืม
นี่ครับ 6S
อันนั้นมันไม่อร่อย มาลองอันนี้
คลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อช่างที่ว่า
ถือให้ดี
ไม่รู้จะทำยังไงแก้ปัญหายังไงครับ แต่บางคนเขาเก่งเยอะแยะกันครับ ผมไม่ค่อยเก่งเป็นช่างบ้านนอก เพื่อมีประโยชน์ต่อช่างคนอื่น ขอบคุณที่รับชมครับ